สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่ ที่สำนักงานเทศบาลเมืองปากพูน อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่สี่อำเภอ คืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ร่อนพิบูล สิชล และพรหมคีรี จำนวน สามสิบ คน เข้าร่วมในพิธี ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย จากจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อย ราย โดยจากข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา มีสุกรได้รับผลกระทบจากการระบาด จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่แสน บาท
ทีท่านรองผู้ว่า งั้นเราขออนุญาตแบ่งการถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ว่าอยู่หน่วยงานไหน การที่เกิดโรคระบาดเนี่ยไม่ใช่ว่าปศุสัตว์ ไม่ใช่ว่า พระทานน้ำใจมาให้กับพี่น้อง นะครับ วันนี้เนี่ย มันเป็นความยากลำบาก
อ้าวหนึ่งสองสาม
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด